ดีครับ มื้อนี้สูนหลาย ว่าสิบ่เว้าก็อดบ่ได้เด้อมื้อนี้ มาเว้าเรื่องขี้กาก เดี๋ยวก่อนเด้อ คราวเดียว นี่ เอามาให้เบิ่ง นี่ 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 เห็นบ่ สองอัน แม่นอีหยังครับ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เหลื่อมมงๆ อยู่ เห็นบ่นี่ เหลื่อมมงๆ เลยนี่ นี่อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สองครับ อันนี้อันที่สอง อันนี้เห็นบ่ เงาวาบๆ อยู่ ข้างนอกนี่ผมขัดพอแฮง ขัดจั่งใดมันบ่ขาวนี่ เอาผ้าขัด ขัดจนพอแฮงก็ขัดบ่ขาว โอ้ บ่ว่าเพราะหยัง อันนี้ก็ขัด ขัดไปขัดมามันก็บวมขึ้นเรื่อยๆ นี่ของแท้ของดีของโก้ครับ นี่อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สอง สังเกตบ่ที่เขาว่าขี้กาก นี่หม่องจับมันบ่มี อันนี้ก็หม่องจับมันบ่มี แต่ว่าอันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สอง อันนี้เงาวาบๆ อยู่ อันนี้ของแท้ของโก้คืออลูมิเนียม อันนี้ก็อลูมิเนียมคือกัน แต่ขัดแล้วมันเบี้ยวไปเบี้ยวมา บวมไปบวมมาอยู่ โอ้ ว่า ก็ว่าผมกระทะขี้กาก เพิ่นว่า มาว่าได้จั่งใดว่ากระทะกันกระทะขี้กาก กระทะเฮากระทะบักอย่างโก้บัดนี้แหมครับ เห็นบ่ มันขัดบ่ออกซื่อๆ แล้วก็ด้ามจับมันบ่มีซื่อๆ แต่ว่าหูจับมันมีอยู่เด้ครับ เห็นบ่ หูจับมัน นี่ๆๆ หูมันมีอยู่ อันนี้ก็ด้ามจับบ่มีเนาะ แต่หูจับมันมีอยู่นั่น เห็นบ่ มันก็แตกแหน่นิดหน่อย เป็นกระทะ อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่หนึ่ง มันก็งามแน่บ่ เงาวาบๆ อยู่นี่ เป็นอลูมิเนียมแท้เด้อครับ เป็นอลูมิเนียมแท้ ของแท้บ่จกตาผู้ใด มาว่ากระทะผมขี้กาก ว่าได้จั่งใด หาหม่องใดมันสิโก้คักปานนี้ นี่กระทะอันดับหนึ่ง อันนี้กระทะอันดับสอง เสียอย่างเดียวบ่มีหม่องจับเด้อครับ เห็นบ่ หม่องจับมันหลุดไป อันนี้หม่องจับมันก็หลุดไป มันก็โก้คักปานนี้ตั๋ว มันเป็นอลูมิเนียม ของเพิ่นนั่นเพิ่นซื้อมา 50 บาทแหมครับ เพิ่นซื้อมา 50 บาท ทีนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดไปเฮ็ดมาตูดมันทะลุแหม ตูดมันทะลุ เพิ่นไปถอยมาใหม่ 65 บาท เพิ่มเงินไปอีก 15 บาท นี่เว้าบักอย่างใหญ่เลย มาว่าของเฮาขี้กาก เพิ่นว่า เอ้ย มาขี้กากของจั่งใด ของเฮาอลูมิเนียมอย่างดีเด้อนี่ อุ๊ย อุ๊ย แม่นอลูมิเนียมเนาะ บ่แม่นเลส เห็นบ่ เงาวาบๆ อยู่ ข้างนอกผมขัดพอแฮง เอาผ้าขัดมันก็บ่ขาว มันก็ได้ส่ำนี้เอง เห็นบ่ เพียงแต่หูจับมันบ่มี อันนี้ก็หูจับบ่มี แต่หูทางพุ้นมีอยู่นี่ หูนี่มีอยู่ จับได้อยู่ มาว่าของเฮาขี้กาก ของเพิ่นนั่นเป็นกระทะเหล็ก เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดไปเฮ็ดมาโดนความร้อนตัวนี้มันทะลุตูด ของเฮาตูดก็ยังดีๆ อยู่นะครับนี่ ตูดดีๆ อยู่ มาว่ากระทะเฮาขี้กาก มาว่ากันได้จั่งใดว่ากระทะขี้กาก มันขี้กากจั่งใด มันบ่รั่วเด้นี่ ของเพิ่นรั่วนั่นตัวกระทะขี้กาก เพิ่นไปถอยมาใหม่ก็ 65 บาท เป็นกระทะเหล็กคือเก่า มันสิใช้ได้ดนบ่ตัวนี้ นี่ น้ำมันพืชเฮาห้าหกขวด เฮาใส่จนอันนี้มันก็บ่พังเด้ ของเพิ่นน่ะน้ำมันพืชหกเจ็ดขวด 10 ขวดน่ะ ใส่หน่อยเดียวมันก็ทะลุตูดอีกเด้ เพิ่นไปถอยมาใหม่มัน 65 บาท เพิ่มเงินจากอันเก่ามันซื้อมา 50 บาท เพิ่นไปเพิ่มเงินอีก 15 บาท ตัวนี้เป็น 65 บาท เอาเว้าอยู่บนฟ้า เพิ่นว่าของเพิ่นคัก เพิ่นว่าของเฮาขี้กาก มันขี้กากจั่งใด มันบ่ได้ขี้กากเด้ มันงามปานนี้ตั๊ว มันงามมันโก้ปานนี้ตั๊ว เอ้ย ก็เลยเงิดหลาย คนเฮาจะแม่นเว้าเป็น คักคักคัก นี่ อุปกรณ์ทำมาหากินก็มี เห็นบ่ มาว่ากระทะกันขี้กาก มาว่าได้จั่งใด เอ้ย ก็เลยเงิดหลาย หาอิหยังสิดีปานนี้มี นี่อลูมิเนียมเด้อนี่ อลูมิเนียมมันบ่ได้ทะลุตูดง่ายๆ เด้อ นี่บ่คือกระทะเหล็กเด้อ กระทะเหล็กเพิ่นไปถอยมาใหม่น่ะ 65 บาท ใช้บ่โดนดอกครับ ใส่คราวเดียวเดี๋ยวมันก็ทะลุตูดอีกแล้ว ของเฮาเนี่ยบ่นี่ อันดับหนึ่งนี่ นี่เหลื่อมเงาวาบๆ อยู่นี่ นี่กระทะอันดับสอง เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นี่ ส่ำกันกับดาวอังคาร นี่เงิดหลาย มาว่ากระทะเฮากระทะขี้กาก แล้วผมละเงิดแฮงเด้อคนเฮา งามคักปานนี้ โก้คักปานนี้ตั๊ว มาว่าของกันขี้กาก มันเงิดแฮงคนเฮาน่ะเนาะ เว้าหยังบ่ฮู้จักคิด นี่ อันนี้ก็ไข่ปลาคาเวียร์แห่งภาคอีสานเด้อครับนี่ คิดว่าคนเฮาต้องมีติดหลังคาเรือนทุกคนล่ะ เค็มได้ใจทุกเม็ดครับ บ่เชื่อลองเบิ่งเลย เค็มอีหลีอีหลอ ตั๋วผู้ใดบ่ได้ดอก ไข่ปลาคาเวียร์แห่งภาคอีสาน สรุปแล้วมื้อนี้ของผมของแท้เด้อครับเด้อ นี่กระทะแท้ เพียงแต่หม่องจับมันบ่มี <laughs> แค่นั้นเอง โอ้ย ตายห่าละ ต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะทีนี้อีกเนาะ นี่ หม้องจับมันบ่มี นี่เป็นกระทะมือหนึ่ง อันนี้กระทะมือสอง มันก็โก้คักปานนี้ล่ะ เพิ่นไปถอยกระทะใหม่มาเป็นกระทะเหล็ก 65 บาท เพิ่นว่าของเฮาเป็นของขี้กาก โอ้ย ไปเงิดหลาย เงิดเงิดแฮงคนเฮา ซั่นมื้อนี้แค่นี้เด้อ หวัดดีครับ